สวัสดีค่ะ จำได้ไหมคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันสิบเอ็ด สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ได้รับรองมติ หกหกทับหนึ่งเจ็ดศูนย์ เพื่อประกาศให้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เป็นวันเด็กผู้หญิงสากล เพื่อสร้างความตระหนักถึงสิทธิของเด็กผู้หญิง และความท้าทายต่างๆ ที่เด็กผู้หญิงเผชิญอยู่ทั่วโลก หนูเป็นตัวแทนของเด็กหญิงชาติพันธุ์ มาจากเครือข่ายเยาวชนชาติพันธุ์เพื่อการพัฒนา จากการที่ได้ทำงานในพื้นที่ ทำให้พวกเราได้เห็นและทราบถึงปัญหาของเด็กหญิง ที่ไม่สามารถใช้สิทธิขั้นพื้นฐานได้เหมือนเด็กหญิงทั่วไป เนื่องจากพวกเราไร้รัฐ ไร้สัญชาติ ความไร้รัฐไร้สัญชาติ ส่งผลต่อโอกาสในการพัฒนาชีวิตของพวกเรามากค่ะ เช่น โอกาสการเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อการศึกษา การถูกจำกัดสิทธิในการเดินทาง สิทธิในการเข้าทำงาน ฝึกงาน และการฝึกทักษะอาชีพ รวมไปถึงการเข้าถึงการบริการทางด้านสุขภาพ และอนามัยเจริญพันธุ์ ที่เท่าเทียมกับเด็กทั่วไป หนูอยากให้รัฐบาลได้เร่งรัดในการแก้ปัญหา และขจัดความไร้รัฐ ไร้สัญชาติให้พวกหนูค่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับเด็กเยาวชนหญิงในพื้นที่ชายขอบ และเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหาที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่เท่านั้นค่ะ ดังนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับพวกหนู และเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องได้รับการแก้ปัญหาความไร้รัฐ ไร้สัญชาติให้พวกหนูค่ะ เนื่องในวันเด็กหญิงสากลในปีนี้ เครือข่ายเยาวชนชาติพันธุ์เพื่อการพัฒนา ขอส่งเสียงเรียกร้องต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ
ขอให้พิจารณาออกแนวทางการขอมีสัญชาติไทย ตามมาตราเจ็ดทวิวรรคสอง กลุ่มอื่นๆ บุตรคนต่างด้าวที่เกิดในประเทศไทย ต้องจบปริญญาตรี ขอให้ลดเงื่อนไขเป็นระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่หก หรือเทียบเท่าค่ะ
ขอให้พิจารณาหลักเกณฑ์การดำเนินการเพื่อกำหนดเลข สิบสาม หลักให้กับเด็กนักเรียนกลุ่ม จี ที่มีข้อเท็จจริงว่าบิดามารดาเป็นแรงงานข้ามชาติสามสัญชาติผ่านกระบวนการ เอ็ม โอ ยู ค่ะ
ขอให้กระทรวงศึกษาธิการพิจารณาปรับปรุงหลักเกณฑ์การให้ทุนการศึกษา และการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา จากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนนักศึกษาที่ไร้สัญชาติ โดยไม่เลือกปฏิบัติค่ะ
เด็กผู้หญิงทุกคนต้องได้รับการปกป้องคุ้มครอง ไม่ควรถูกละเมิดสิทธิหรือถูกเลือกปฏิบัติ เพราะเพศสภาพที่เป็นหญิง ต้องได้รับสิทธิเท่าเทียมอย่างเป็นธรรม ถ้าพวกเราได้รับการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพทางด้านการศึกษา จะทำให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราดีขึ้น และพวกเราจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยในทุกๆด้านค่ะ
พวกเราขอขอบคุณกระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ได้ให้ความช่วยเหลือพวกเรา หวังว่าเสียงนี้ทุกท่านจะได้ยินและเข้าใจพวกเรามากขึ้น ขอบคุณค่ะ